ยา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 ย โอ้ ยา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 ย ยำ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 โอ้ อุ้ย อ่ะพอปอนนี่ บาม อัญญา อัญญาไปไหน อัญญาจะไปไหนหืมไอวาอัญญาไปไหนลูก ไอวาพูดพ่อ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  พ่อพ่อ ไหนพูดสิพ่อพ่อ หม่ามี หม่ามีไหนพูดสิหม่ามี หม่ามี หม่ามี นี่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 ดูดูวิธีการลง นี่ฉลาดเหมือนกันนะ
อันนี้เอาคางช่วยหนีบเห็นไหมเอาคางช่วยหนีบนี่ดูคนนี้ดูคนนี้ อันนี้ยืนนานด้วย
ไอ้วะ ไอ้วะ ไอ้วะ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  รายการลูกสาวแต่เช้าเลยคนนี้ทำอะไรคะ อัญญา อัญญามันอยู่กับพ่อเนี่ย อัญญาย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 า อัญญาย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 า โอ้ อัญญาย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 า อัญญาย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 า โอ้ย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  หืมหืมหืม หืม ไอวาไอวาอ่ะ อันนี้ไหม มันเป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไรคะอ่ะอันนี้นี่อันนี้อันนี้ถือไม้ถือไม้ ยัง อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน พ่อดูหนูอยู่คนเดียวนะอ่ะ ยำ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 โอ้ อุ้ย อ่ะพอตอนนี้ วาม อัญญา อัญญาไปไหน อัญญาจะไปไหนหืมไอวาอัญญาไปไหนอะลูก อัญญาวันนี้มามาหาพ่อมา มาหาพ่อมา มาหาพ่อมา อัญญามาหาพ่อมา มาหาพ่อมาอัญญา มาเร็วด็อกแดกมามาเร็วด็อกแดก มา มาด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกอืมโอเค ด็อกเด็กด็อกเด็ก ตื่นมาก็โวยวายเลยนะเราอะ อัญญาอัญญามาหาพ่อมา อัญญามาหาพ่อนี่ อัญญา อัญญา
ไม่ต้องยิ้มเลย
ไอวาพูดพ่อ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  พ่อพ่อ ไหนพูดสิพ่อพ่อ หม่ามี หม่ามีไหนพูดสิหม่ามี หม่ามี หม่ามี หม่ามีไหนพูดสิ หม่ามี พูดหน่อยอัยวา หม่ามีอัญญาพูดหม่ามี หม่ามี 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 นะหม่ามี เดี๋ยวแม่หนูมาหม่ามีพูดสิหม่ามี หม่ามี